เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าเหตุสายการบินแอร์แอลจีเรียนะครับเครื่องบินเที่ยวบินที่ เอ เอส ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด พร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรือหนึ่งร้อยสิบหกคน ตกเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ช่วงค่ำๆตามเวลาในไทยนะฮะตกในประเทศมาลีนะครับในแล้วนะฮะเครื่องบินในช่วงปีนี้นะครับ
ค่ะ อืมก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของการโจมตีนะคะระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ค่ะหลายฝ่ายทั่วโลกก็พยายามที่จะเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายนั้นหยุดยิงกันนะคะล่าสุดค่ะทางนายจอห์นแครีรัฐมนตรีก็มีความพยายามจากหลายฝ่ายในการเจรจาหยุดยิงของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ช่วงนี้เราไปต่อกันที่คลุกข่าวรอบวันครับ
ฝ่ายกฎหมายคสช.เตรียมเสนอร่างพรบสิบสองฉบับเข้าที่ประชุมใหญ่คสช.สัปดาห์หน้าเพื่อเตรียมพร้อมก่อนเปิดประชุมสภานิติบัญญัตินัดแรกด้านกกต.จะใช้สิทธิ์เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่งาน Thailand Happiness Street Festival ตลอดแนวถนนย่านราชประสงค์สยามพารากอนฟื้นความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยว เร่งจัดระเบียบแท็กซี่สุวรรณภูมิตามนโยบายคสช.ติดระบบจัดคิวอัตโนมัติลดระบบเขียนบัตรคิวแก้ปัญหาเลือกผู้โดยสารประหยัดค่าใช้จ่ายพร้อมทำความเข้าใจผู้ประกอบการ ผู้เชี่ยวชาญด้านพิษวิทยายืนยันแมงมุมที่พบในจังหวัดแพร่เป็นแมงมุมทั่วไปชี้สาเหตุต้องตัดขาผู้ป่วยชายเพราะแผลติดเชื้อแบคทีเรียไม่ได้มาจากพิษแมงมุมกัด ผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยชุมนุมหน้าสำนักงานสลากสนามบินน้ำเรียกร้องยี่ปั๊วขายส่งต่ำกว่า แปดสิบ บาทต่อฉบับทหารเข้าเจรจาจนเป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่าย จับแล้วหนึ่งในคนร้ายร่วมปล้นรถขนเงินธนาคารกรุงไทยที่บางปะกงฉะเชิงเทราขณะนำเงิน สี่ล้านหกแสน บาทไปใส่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยสาขาโลตัสบางบัวเมื่อปลายปีก่อนเร่งล่าที่เหลือมาดำเนินคดี
คืนนี้หมด
เป็นลูกหมูป่าลืมตาดูโลกดูโลกมาได้หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะแต่บอกว่าน่ารักทีเดียวนะคะแต่ว่าจะน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
อ่า ครับ ครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ